ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการถอดกระจกมองหลังรถวีโก้กันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก ตรงขายึดกระจกมองหลังเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะเป็นฝาครอบพลาสติก เราต้องทำการปลดฝาครอบ อันนี้ออกก่อน โดยทำการบิดไปซ้ายหรือขวาก็ได้ ให้ตัวล็อกมันปลดออกดังแก๊ก ก็ถือว่าโอเคละ ก็ปลดออก พอปลดออกเสร็จเราก็จะเห็นว่าด้านในเนี่ยมันจะมีขายึด ตรงฐานมันจะเป็นเหล็ก ซ้ายขวาอยู่ยึดอยู่ด้านข้างฐาน เพราะตรงฐานเนี่ยมันจะเป็นร่อง แล้วก็เป็นแผ่น แล้วก็จะมีแผ่นพลาสติกตัวเนี้ยสีดำๆตัวเนี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นขายึดอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ที่ยึดติดกับฐานไว้ ตอนที่เราทำการถอดเนี่ย เราจะใช้นิ้วชี้กดลงนะ กดลงเข้าหาตัว คือมันเป็นพลาสติกมันไม่หักค่ะ กดลงเข้าหาตัวนิดนึง แล้วก็พร้อมกับดันกระจกเนี่ยขึ้น เนี่ยมันก็จะทำการเลื่อนขึ้น เนี่ย ด้านในมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมว่าตรงฐาน มันจะมีคล้ายๆเดือย ฐานพลาสติกเนี่ย ตรงกลางมันจะมีเดือยล็อกอยู่ เราทำการกดลงเพื่อให้เดือยล็อกตรงนี้มันต่ำลงแล้วก็สามารถเลื่อนออกมาได้ แค่นี้เองค่ะ ตรงฐานนี้เห็นไหมมันจะเป็นร่องสำหรับขาเหล็กที่เกี่ยว แล้วตอนด้านล่างก็จะเป็นร่องเหมือนกัน แต่สำหรับแบบไอเดือยพลาสติกตัวนี้ล็อกด้านล่างเอาไว้ เนี่ยแค่นี้เอง ตอนใส่เราก็เอาขาเนี้ยเข้าไปในร่อง ขาสองด้านนะ ให้เข้าไปในร่องด้านข้าง แล้วก็ดันลง กด เนี่ยค่ะ คือตรงเนี้ยมันก็จะกึบเข้าไปล็อกโดยอัตโนมัติ เนี่ยก็ดึงออกไม่ได้ แค่นี้เองค่ะ